มันเกิดแง่ขึ้นคนเล่าให้วิตกังวลหลังจำนวนนาเคียนเขาเพี้ยนโตมหาวิทยายลัยในปี2 0 6 3เลือเพียง8,000คนทั่วประเทศลาวเลื้ยนันเฮนี้ไปทำงานอยู่ประเทศไทยกันหมดแล้วเป็นสัญญาณอันตรายต่อกับระบบการศึกษาลาวที่อาจเข่าขันวิกฤตการในปัจจุบัน ซึ่งโตกับเลี้ยงนี่เองโ็ได้กลับมาเป็นเลี้ยงใหญ่ประเด็นหอนอีกครั้งในสังคมเราเกี่ยวกับการป้าลาการเขียนของนักเขียนนักศึกษาเราที่ได้ผาาการป้าลาโบเทียนต่อแล้วนี้ไปทํางานอยู่ประเทศไทยกันจนหมด เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของสอาวปปอลาว์กำลังตกตำ่ำอัปตราเงินเฟอ้อพุ่งขึ้นสูงเงื่อนกีบออนคาค่าข้องสีและค่าสินค้าปรับบโตขึ้นแน่แต่และวันซึ่งเป็นปัจจัยเฮทไห้หไหวนมลาวจำนวนหลายทั่วประเทศลาวแห่ผ้ากันตัดสินใจโบเฮียนตอแล้วผ้ากันลางไลออกไปทำงานยุประเทศไทยเกียบมดประเทศลาวจนได้กลายเป็นกระแสฮือฮาเป็นข่าวใหญ่ในสังคมลาวในช่วงต้นปีสองพันสามที่ผ่านมาแต่จะ ได้ก็ตามในส้วงระย,ยาดังกล่าวก็ยังบ่มีข้อมูลยักษเจีนว่าแถ้จริงแล้วจํานวนนักศึกษาลาวแมนมีการลดลงแถ้จริงหรือบอรหรือเป็นเพียงการเล่าปากต่อปากของคนลาวจนกลายเป็นขา่ขาวใหญ่ข่าวดังในระยะที่ผ่านมาและด้วยทีนี้เองจึงเห็ดให้มาล่าสูตอิงตามกับสื่อสำนักข่าวลาวหลายแห่งได้มีการไล่งานเกี่ยวกับจํานวนนักศึกษาลาวเข้าเราเียนตตอยู่มหาวิทยาลัยเนประเทศลาวในปัจจุบัน แมนมีทาเอียงลุดลงย่างหน้าตกใจโดยในวันที่1 2สิงหาคมวัตที่3ที่ผ่านมาทางด่านหน่วยงานการศึกษาของประเทศลาวแมนได้มีการสรุปจำนวนนักเรียนที่เขามาสอบสิงเพื่อคัดเลือกเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในบรรดามหาวิทยาลัยทางภาคราฐของประเทศลาวเซิงทั้งหมดเมนมีอยู่4แห่งทั่วประเทศลาวโบว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งสารลาวหรือมอซโซมีนักเรียนโรคบีด เพียงเ็ดพียส7 4 4 40ิคน มหาวิทยาลัยจัมปาศักดิ์หรือมอจอยูเครนจัมปาศักดิ์มีนักเรียนลงทะเบียนเพียง200 000, เซเวคนมหาวิทยาลัยสวรรค์ขีดหรือมอคอมีนักเรียนลงทะเบียนเพียง207เอ็ดคนแลุดทายมหาวิทยาลัยสุพานุวงศ์หรือมอสอยูเครนลุงขบางเม้มีเพียง4อย84คนมาลงทะเบียนในปี2563โซเคียน2563 2564ซึ่งเมืองล่มหมดจำนวนที่เขามาลงทะเบียน ในมหาวิทยาลัยดังกล่าวในปีนี้แม่นมีเพียง8 4 1 6คนเพียงเท่านั้นโดยฐาคิดไลเป็นอัตราส่วนนักศึกษาทั่วประเทศลาวแม่นเล้อเพียง30%ส่วนอีก70%แม่นขาดวานี้ไปทำงานอยู่ประเทศไทยกันหมดแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลโตเลขนักศึกษาลาวทั่วประเทศในปี2 0 2 3ที่เขามาเขียนต่อเพียง8 4 16คนซึ่งบอได้ว่าเป็นโตเลขที่ลดลงอย่างหนาตกใจพอเมื่อเข้าอิงตามกับโตเลขในปี2 0 2 2ที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัยแห่งสาลาวแมมีนักเขียนเขาเขียนต่อถึง1 10, 1 0 0 3คนแต่ในปีนี้มีเพียง7,000กว่าคนลดลงไปหลายเติบและเป็นสัญญาณอันตราย โกับระบกบการศึกษาลาวในปัจจุบัน ซึ่งจะได้กาตามโตกับข่าวดังกล่าวที่ได้มีการรา่งานออกมาในเมื่อวานนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังในโลกสังคมออนไลน์ปัฉิลาและมีคนเล่าจำนวนหลายออกมาทกเถียงว่าเป็นยังนักเขียนไวหนุ่มเลา่าจึงมีการป้าลาการเขียนเพิ่มไายขึ้นโดยก็ได้มีทางด่านนักวิชาการด่านเศรษฐกิจในปัติลาได้มีการออกมาวิเคราะห์และอธิบายถึงเหตุผลและปัจจัยสําคัญที่เหตุให้นักเขียนโบเขียนต่อซึ่ง กดกาวาปัจจัยสําคัญที่ส่งผลกระทบและติ่สุดนั่นก็คือสภาพทางด่านเศรษฐกิจโดยเยสาะราคาสินค้าและค่าคงชีพที่ปรับบโตสู้ขึ้นในขณะเดียวกันการศึกษานบ้บานเฮ่าก็มีค่าชสจ่ใจและเสียนกันบ่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเดินทางค่าชสจ่ใจกิจ,จกรรมแต่ไล่จ่ายท้งมดนั้นโกเมนมาจากรล่ใดของผู้ปกครองที่มีไล่ใดที่บ่กือเก่าและค่าชสจ่ใจในขอบครัวแม่ยังพบปัญหา แลดูยเฮนนี่เองเิดไหานาเขียนที่จบมอเจ็ส่วนหลายจบมาแล้วก็เลือกที่จะไปค่ายให้งานเพื่อบออเป็นผ้าลาหายแก่ขอบครัวและเลือกจะมีประสบการณ์เฮดเวียดโดยกงดีกว่า ซึ่งสังเกตได้มหาวิทยาลัยสวรรคขีและจำปาศักดิ์ที่ต้องการนักศึกษา,ขาเข่าเพียนเก็บสามพันคนแต่คนมาสมัครเคียนเพียงแต่4ี่หล่อยกระสิบสอคนซึ่งคนวัยหนุ่มส่วนหลายโกเลียกที่จะไปฮิตเบียกยูปะทิถเพียนบานโดเสพอ,อยูปะเถไทยพอไปง่ายสะดวกสบายสามารถสื้อสารการเข้าใจและที่สําคัญค่าตอบแทนเงื่อนเดือนแม่นคุมคาหลาพอไปฮ็ตเบียกยูปะเถไทยเงื่อนเดือนเริ่มต้นแม่นสูงถึง1นึ่งหมน หรือเมียตีเป็นเงินกีบได้ประมาณ6ล้านกีบเทียบกับเงินเดือนพื้นฐานของบานเฮ้าแม่นได้เพียงเนื่องล้านสามแสนกีบที่ว่าแตกต่างกันพ่อสมควร ซึ่งนี่ก็เป็นการวิเคราะห์จากทางด่านนักวิชาการด่านเศรษฐกิจในปะเทเลาวตอกับสถานการณ์การปั้นลายการเคี่ยนของนักเคี่ยวเน,น,น,นปะเทเลาวที่เลียกจะบโบเคียนตอแล้วไปทํางานหาเงินในปะเศไทยย่างดีกว่าพอจบมาแล้วสุดท้ายก็เตะฟุนหรือไดเวียกไดงานทำสุดท้ายก็ไดเงินเดือนเพียงหนึ่งล้านสามแสนกีบบโบกลุ่มยูกลุ่มกินกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันของปรปเทเลาาและพร้อมนั้นก็ยังมีคนเล่า จำนวนล้ลายแฮกภากันเขามาคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นซึ่งคนเล่าส่วนใหญ่ก็ออกเป็นเสียงเดียวกันว่าแนะนําให้คนเล่าไปทํางานอยู่ประเทศไทยอย่างดีกลัวเฮี้ยนโตเนี่ยปะเทเลาวซึ่งฮากลรองมาอ่านคอมเมนต์บางส่วนของคนเล่าน้ำกันด้วยคอม,มเมนต์แลกเพื่อนก็เดกาวา เฮียนไปกระซีเวลาเสียเงินพ่อจบมาโกไดเงินเดือนโบต่างกันปานใดไปขายให้งานยุประเทศไทยยังดีกว่าทุกมือนี้ซิกินเกลือแล้วปัิเล่าเฮาเอ้ย ไปใส่ให้งานยุปทิไทยเสียงเงื่อนเดือนแบบตำๆหมื่นละ3ามร0บาทเดือนหนึ่งได้เก่าพันบาทคูณเอาหาลอยเก่าซิปอัตราแหลกเลียงเงินกีบกับเงินบาทได้เลยฮาลานสามแสนกีบต่อเดือนแนปบทไทย เฮียนยูมหาวิทยาลัยแห่งสาลาวซีปีเสเล่ไลจายหาซิบฮกซิบหลานกีบต่อปีจบมาไปฮิตเวียกยูบริษัทได้เงินเดือนพื้นฐานสองหลานกีบเป็นแบบนี้จบมอเจตไปฮิตเวียกเป็นแม่บ้านยูประเพียนบานได้เงืนเดือนสูงถึงหนึ่งหมื่นหาพันบาทหรือประมาณเก่าหลานกีบยังดีกลัวยูปทิลาว จังแมนหนาเป็นพวงศาสตร์บันเมืองนี้อีหยังก็วิกิีหมดทั้งระบบมันบ่นโบเมนแต่เศรษฐกิจเตเกเ่าไปหอดอนาคตของปะสะสัสชาชนส้มเซยมันเยืนเลยระบบมั่นกำลังหล่มละลายหย่อนหลายปัจจัยการสนองวเวคเฮดงานทำหายปัสซซอนบอดายเฮดหาคนลังไลออกหนอกประเทศโดยบทจำเป็นต้องมีการทำเพี้ยนสูงกอดา เชี่ยนไปกกใส่ถชื่นไลยพ่อจบมากกับโบมีเวเคตถามโบเมนลูกเจ้าล้านนายโบมีโอกาสเลยทางทีดีไปหาเงินอยู่ประเทศไทยมาซวยพ่อเมย,ย่างดีกว่าซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากสเสาวเลาโต่อกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีนักเคียนวันุมรลาวจำานร้นายเลียกที่จะโบ,บเชียนต่อแล้วไปขายแห้งานยูปทศไทยกันจนหมด